สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับผมก็จะพามาชม พระเนื้อผงนะครับผมเป็น พระผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโสธรนะครับผมแห่งวัดโสธรวราราม วรวิหารนะครับผมแปดริ้วนะครับวันนี้ก็ มาให้ชมกันนะครับเป็น กล่อง เดิมๆเลยนะครับผมเนี่ยฮะ จะเขียนว่า อะไรเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบหรือเปล่าเป็นตัวเลขนะครับผม เป็นกล่องเดิมผมได้มานะครับผม ส่วนด้านในนะครับ ด้านในนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นรูป หลวงพ่อนะครับผมเนื้อสีน้ำตาลนะครับผม เป็นผงหลังคาโบสถ์นะครับ นะครับ ก็ มาให้ชมกันนะครับผม เหมือนกับเขาจะเคลือบสแลกไว้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าดูมันมันมากเลยนะครับเดี๋ยวจะแกะองค์จริงนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกัน นี่ องค์จริงนะครับ มีความสวยความคมชัดของแม่พิมพ์นะครับผม อ่าหน้าตาหลวงพ่อสวยงามนะครับ มันเป็นมันประกายนะครับ นี่นะฮะ นี่ มันมันนะครับเหมือนเขาชุบน้ำมันหรือชุบสแลกผมไม่แน่ใจแต่ว่า ลื่นๆลื่นจริงๆเนี่ย นะครับ เป็นพระเครื่องเมืองแปดริ้วนะครับ พร้อมกล่อง องค์พระสวยนะครับผมแท่นสวยตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยนะครับเขียนว่า หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ ดูมิติพระนะครับผมสร้างพระได้สวยงามมากนะครับ ตัวพระไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ นะครับ ค่อนข้างจะบางในระดับหนึ่ง เป็นพระดีนะครับผม พุทธคุณนี่ไม่ต้องถามถ้าเกิดพูดถึงหลวงพ่อโสธรนะครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขาย ร่ำรวยทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ พระดีอยู่ที่คนจะบูชานะครับบูชาดีทุกอย่างคุ้มครองหมดครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่มีพระเยอะมากครับผมถามว่าแขวนครบไหมก็ไม่ครบหรอกครับ แขวนแค่สองสามองค์นะครับก็เริ่มจะเอามาทำ คลิปมาส่องอะไรให้ดูกันบ้างนะครับนี่ ตัวหนังสือชัดๆเลยนะครับผม หลวงพ่อโสธรนะครับผมตราสัญลักษณ์นี้คมสุดแล้วจะเห็นว่ามันไม่ได้เรียบนะพื้นหลังนะครับผม องค์พระมีสง่าราศีสวยงามคมชัดนะครับ มีพระมาส่องให้ดูนะครับ เป็นความสุขของคนทำคลิปนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับ วัน วาย วัน Channel กันด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ